ปีถึงเราก็ได้สวดทรงแม่ใหญ่สีกามาได้เติบอยู่เลยเนาะ ทั้งปากนี่ได้ไปได้ละ 70 เปอร์เซ็นต์ <laughs> ทั้งหัวนี่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์นะ <laughs> ทั้งหัวนี่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์ โอ้ เราได้ 70 97 ปีแล้วติ 91 บ่ พี่น้องไปเบิดแล้วเด้เนาะ แม่ใหญ่จ้อยบ่ไป แม่ใหญ่จ้อยกับแม่ใหญ่ลีผู้ใดไปก่อนกัน โอ้ ผู้เดียวกันตัวละเนาะ <laughs> แม่ใหญ่จ้อย เอิ้นเป็นแม่ใหญ่จ้อย รุ่นสร้างวัดเด้นี่ แม่ใหญ่จ้อยแล้วเป็นเมียพ่อใหญ่อินบ่ พาไปนอนอยู่พู้น ถ้ำยาวพู้นนะ จังหวัดอำนาจเจริญ พ่อใหญ่มิง พ่อใหญ่มิงก็ไปแล้วเด้เนาะ สมัยแต่กี้พ่อใหญ่มิง ระหกระเหินออกมาจากป่า มาอยู่ทุ่งนา หาเงินซื้อปูนสอบหนึ่งก็ลำบาก ซื้อทราย สิไปซื้อเทื่อละคิวสองคิวคือคู่มื้อนี้ก็บ่ได้เด้ เขาบ่มาส่ง เพราะบ้านเราบ่มีร้านขายวัสดุเนาะ ก็สั่งเฒ่าโกตองติล่ะ บ้านขอวาง ลาวเอานำเที่ยวละ 600 ลาวว่า เอามาให้วัด ลาวว่า โกตองนี่ก็มีส่วนซอยสร้างวัดหลายเติบเด้ ดินแก่มาให้วัด ลาวก็เอาเที่ยวละ 100 <laughs> สมัยแต่กี้ รถลาวจอดอยู่แถวบ้านทุ่งนาโนน แถวบ้านทะลวง คูเมือง หมดปีสีชาติ จอดถิ่มไว้หั่น โกตองกับบักแมน เขาก็รับจ้างอยู่ แต่เขาบ่ได้เอาเต็มเม็ดเต็มหน่วย คือแก่ไปให้ไทบ้าน ชาวบ้านนะ ซอยอาจารย์ เขาก็ว่าจั่งซั้นนะ เฮายากซื้อปูนซื้อทรายเนาะ ค่าแรงบ่ได้จ้างดอกแต่กี้ ซอยกันเฮ็ดไป คนก็หลายเลยมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง พ่อใหญ่โฮง พ่อใหญ่โฮงบ้านคูเมืองเนี่ย พาหมู่พี่น้องทางบ้านคูเมืองมาเฮ็ดซอย มาเฮ็ดงานมื้อละ 30 40 พู้นเด้ แตกครึ้มครึ้มอยู่ หานั่นหานี่มาเฮ็ดสู่กันกินยามเที่ยงมา พ่อใหญ่มิ่งเพิ่นไปซื้อระฆังมา เพิ่นอยากถวายระฆัง <laughs> เว้าจ่มให้พ่อใหญ่มิ่งอยู่ คือบ่ซื้อปูนนั้นพ่อใหญ่ เฮากำลังขาดแคลน กำลังอยากได้ปูนมาเฮ็ดมาสร้าง ไปซื้อระฆังมาหยัง 3,000 4,000 โอ้ย ข้าน้อยมีศรัทธาอยากถวายระฆังเพิ่น ระฆังตัวตีอยู่คู่มื้อนี่ล่ะ <laughs> ของพ่อใหญ่มิ่งเนี่ยนะ <laughs> แต่กี้เขาเอิ้นระฆังทรงหัวจรวด ทรงดังดี ซื้อมา เอ้า ซื้อมาแล้วก็แล้ว แต่ว่าก็จ่มเพิ่นนะ จะว่าให้อีหยังนี่ ผู้ฉลาดให้นี่ก็บ่ธรรมดาเด้ ฉลาดให้ถืกสิ่งที่ต้องการ ถืกสิ่งที่ต้องใช้นั่นนะ ผู้ฉลาดให้ พิจารณา นางวิสาขา ลาวครองยามวันอุโบสถก็ไปบำเพ็ญศีลเนาะ ก็ถอดเครื่องประดับไปติล่ะ ถือศีลแปด บ่ให้มีเครื่องประดับประดา ส่งดอกไม้ เครื่องหอม เครื่องทา บ่คือบ้านเฮาเด้ ถือศีลแปด เพิ่นบ่จักสร้อยทอง บ่จักแหวนทอง บ่จักต่างหูนะ <laughs> ทาครีมหน้านวลฮอบ ศีลแปดเพิ่น <laughs> มันมีข้อ นัตตคีตวาวิกวิสุกทัสสนะ มาลาคันธวิเลปานะธารณะ มัณฑนะวิภูสนฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ นัตตคีตวา บ่ให้ประทินผิวด้วยเครื่องหอม เครื่องย้อม เครื่องทา มาลาคันธวิเล ประทินผิว ทัดทรงดอกไม้ เครื่องหอม เครื่องย้อม เครื่องทา บ่ให้เฮ็ดมวลหมู่นั้นนะ มันเราเพิ่น เราอยากซอยสร้างซอยบำรุงวัดนั่นล่ะ นางวิสาขาเจตนาเราเลยแกล้งลืม แกล้งลืมเครื่องประดับประดาเรานะ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็ให้พระสงฆ์เก็บได้มาหาพระอานนท์ พระอานนท์ก็ทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ให้พระอานนท์ประกาศหาเจ้าของ เครื่องประดับที่ลืมลงไว้เนี่ยเป็นของไผนั่นนะ นางวิสาขามาแสดงตนว่าเป็นเจ้าของแต่ว่าหันบ่รับคืนนั่นนะ มอบให้เป็นโตทรัพย์เป็นบำรุงวัดว่าอารามต่อไปทางหน้านะ เจตนาก็อยากให้อยากทานนั่นนะ แต่ถ้าสิให้ตรงๆก็ย้านเพิ่นบ่รับนั่นนะ <laughs> สำคัญอยู่เด้ผู้มีเจตนาหลายอย่างเด้ เครื่องใช้ของพระสงฆ์ที่เกิดขึ้นจากนางวิสาขานี่ก็ดี อย่างผ้าอาบน้ำฝนจั่งซี้ ก่อนหน้านั้นบ่ทันมีเด้ พระสงฆ์บ่ทันได้ บ่ทันใช้ผ้าอาบน้ำฝนนั่นนะ ก่อนหน้า พอดีนางวิสาขาจัดงานที่ถวายภัตตาหารกับพระเจ้าพระสงฆ์ ไปนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ไว้แล้ว มื้อนี้เป็นมื้อถวายภัตตาหารพระเจ้าพระสงฆ์ทำบุญ สายแล้วพระเจ้าพระสงฆ์บ่เข้ามานะ นางก็เลยใช้ให้คนใช้บ้านนางน่ะไปตามเบิ่งเป็นจั่งใด เพิ่นลืมหรือจั่งใด เพิ่นติดธุระอิหยังกะทันหันบ่ คือบ่เห็นเข้ามานะ นางคนใช้ก็ไป ที่พากันไป ไปเห็นแล้วก็กลับมา ว่าบ่เห็นพระว่าซั่น โอ้ พระหลายๆ ไปไสเบิดคือบ่เห็นว่าซั่น <laughs> พระเพิ่นเปลือยกายอาบน้ำนะ ฝนตกนะ โอ้ย คิดเบิ่งติล่ะหมู่เจ้า <laughs> พระเพิ่นเปลือยกายอาบน้ำ ฝนตก นางเห็นแต่เปรตเต็มเดินวัดอยู่ นางว่า เราก็สิบ่เคยเห็นพระสงฆ์องค์เจ้า บ่จักแล้วนางทาสีนั่นก็ได้ ก็เลยนำเรื่องนี้ไปทูลกับพระพุทธเจ้า ขอให้พระสงฆ์มีผ้าอาบน้ำ อาบน้ำฝนได้ ขอพร เพิ่นสิเอิ้นขอพรจากพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าเพิ่นก็นิ่งเงียบ แสดงว่าเพิ่นอนุญาตนะ พระสงฆ์ก็เลยได้มีผ้าอาบน้ำฝนใส่สืบมาแต่พุ้นนะ นี่คือความฉลาดของนางวิสาขา ให้ในสิ่งที่มันขาดแคลน ให้ในสิ่งที่มันจะก่อประโยชน์ ได้ใช้ได้สอยจริงนั่นนะ กับอังสะนี่คือกันเด้อ แต่ก่อนก็บ่มีในอังสะ มีแต่ผ้าคลุม ผ้าคลุมนี่จีวรนี่ล่ะ ผ้าคลุม จีวร จีวรนี่บ่ได้แปลว่าพระของพระเด้ จีวรแปลว่าผ้า หูเฮามันบ่ชิน บ่ค่อยได้ยินนั่นนะ อย่างที่หลวงพ่อห่มอยู่นี่ก็เอิ้นผ้าคลุม ผ้าสังฆาตินั่นก็ผ้าห่มหั้นนะ ใส่ปูนอนก็ได้ ใส่ห่มยามมันหนาวก็ได้ เพิ่นไปนั่งอยู่เทิงยอดเขานั่นล่ะ เพิ่นทดสอบนะ พุทธเจ้า พอยามดึกมาก็อากาศมันเย็นก็ห่มจีวรก็คือจั่งพออยู่นะ เอาผ้าทับสองชั้นเข้าไปอีก ดึกๆ มาก็ยังพออยู่ อากาศมันหนาวนะ เพิ่นจึงอนุญาตให้เย็บจีวรนี่ก็สองชั้น สามารถสิกันความหนาวได้นะ เฮาผันบ่ชินหูบาด เรื่องจีวรก็คิดว่าแต่เป็นนี่คือจั่งซี้ ที่เพิ่นเอิ้นผ้าห่มผ้าคลุมหั้นนะ ผ้าคลุมนะ ถ้าตามภาษาของพระ ถ้าตามภาษาศัพท์ของบาลีเพิ่นเอิ้นจีวรนะ เอิ้นจีวร จีวรนี่แปลว่าผ้า บ่ทันได้เป็นรูปเป็นทรงอิหยังเลย ผ้า ถ้าบ่ทันได้ไปดีไซน์ออกแบบมาว่าเป็นผ้าอิหยัง มันไปเป็นของหมู่เจ้าก็เอิ้นเสื้อ เอิ้นสิ้น เอิ้นกางเกง ที่มันออกแบบออกทรงมาจั่งซั้น เป็นของผู้ชายก็เป็นฆราวาส เสื้อผู้ชาย กางเกง นุ่งห่มไปจั่งซั้นติ ก็ออกไปจากคำว่าผ้านี่ล่ะ ว่าจั่งซั้น ไปฮอดช่างฮอดหยังเขาก็ออกแบบดีไซน์ออกมา เย็บใส่ซอยกัน บาดนี้อังสะมันเกิดขึ้นย้อนอิหยัง ย้อนพระสงฆ์ไปเปลือยกายลงเล่นน้ำนี่ อาบน้ำนี่ละนะ มันบ่งามเด้ล่ะ เห็นมุดหัวโล้นๆ มุดขึ้นมา ท่อนบนเปลือยเบิดจั่งซี้นะ พระอานนท์ โอ้ นางวิสาขาก็เลยไปขอพรกับพระพุทธเจ้า อยากให้ใส่ผ้าเบี่ยงคือภิกษุณีใส่นี่ได้บ่นั่นนะ เพิ่นก็อนุญาตโดยอากัปกิริยาแบบเก่านั่นนะ ก็จึงมีอังสะใส่มานะ นี่ สืบมาฮอดเท่าคู่มื้อนี้เลยนะ แต่ก่อนจีวรก็บ่ได้ตัดเป็นขันมีจั่งซี้ดอก มีผ้าผืนเดียว ความยาวความกว้างก็เอาประมาณห่มได้เป็นปริมณฑล ห่มได้งาม พอดีพองามหั้นนะ มันหายบาด เกิดการลักการขโมยกันจากชาวบ้านลักบ้าง ลัทธิอื่นลักบ้างหั้นนะ พอลักไปแล้วมันก็ไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่นได้เนาะ มันเป็นผ้าผืนใหญ่เนื้อผืนเดียวกันเนาะ เพิ่นจั่งให้พระอานนท์ได้ออกแบบเบิ่งว่าสิเฮ็ดจั่งใดจีวร คนจั่งสิบ่อยากลักจั่งซี้นะ ยามเพิ่นปรารภกับพระอานนท์ มันก็อยู่บนยอดเขา ยอดเขาหิชฌกูฏ พระอานนท์ก็มองลงมา เห็นไฮ่นา เห็นคันแทนาของชาวนาแคว้นมคธนั่นนะ เพิ่นก็จั่งได้ออกแบบมา กุฏินี่คือกันกับคันแทนา <laughs> อนุวาส โอ้ย ขันมันคือจั่งกับไฮ่นาจั่งซี้นะ พุทธเจ้าเพิ่นก็คิดได้จบอยู่หั่น แต่ว่าพระอานนท์เพิ่นออกแบบมีอนุวาสอ้อมอีก โอ้ อานนท์นี่หัวดีเว้ย เพิ่นก็เลยย้องพระอานนท์อยู่เด้ ออกแบบทีเดียวแล้วเลยเด้ ภิกษุสงฆ์ใช้มาจนเฒ่าคู่มื้อนี่ 2,000 กว่าปีมาแล้วนะ เพียงแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดใหญ่กว่าจีวรของพระตถาคต สิเฮ็ดเก้าขัน เจ็ดขัน ห้าขัน ก็ว่าไป ผู้ลางคนก็สิว่าเป็นหยังเพิ่นจั่งลงขีกนะ คือบ่เฮ็ดคู่ พอเฮ็ดคู่แล้วพอไปใส่อันรังดุมหม่องคอนั่น มันบ่อยู่ตรงกลางอะนะ ถ้าเฮ็ดคู่นะ นี่สาเหตุของการเฮ็ดคู่ เฮาเป็นพระใหม่ๆก็ดื้อแหน่ มันจะ โอ้ย เพิ่นคือบ่เย็บจีวรให้มันเป็นขันคู่เนาะ <laughs> ก็เลยไปเย็บแปดขัน เอามักมีองค์แปดว่าน่าว่า ทดสอบเบิ่ง ไปใส่รังดุมเด้อ ขันมันบ่อยู่ตรงกลางเด้ มันเลื่อมไปข้างหนึ่งเด้ล่ะบาด โอ้ย จะเป็นเพิ่นมีความเฉลียวฉลาดปรีชาสามารถเนาะว่า ถ้าเย็บเจ็ดขัน เก้าขัน ห้าขันจั่งซี้ ขันตรงกลางที่เราเอาใส่ดังดุมหม่องใส่ข้อนั่นบัด มันก็ออกทั้งข้าง แต่ห้าขันมันก็ออกทั้งข้างไปข้างละสองขัน ถ้าเฮ็ดเจ็ดขัน มันก็ออกทั้งข้างไปข้างละสามขันจั่งซี้นะ ซ้ายขวานั่นนะ ตัวขันที่เจ็ดก็อยู่ตรงคอเฮาพอดี โอ้ หายสงสัยนะ <laughs> หายสงสัย บางกรณีสังฆานี่แหละ จะพาดสังฆาทำไม จะพาดสังฆาได้ไหม โอ้ การสังฆาตินี่ บางเทื่อบางครั้งนี่ เพิ่นให้เก็บรักษาไว้ ก็ย้อนย้านมันหายนี่แหละ สิออกนอกอาวาสนี่ เก็บจั่งใด มีที่เก็บมิดชิดบ่ มีตู้เก็บมิดชิดบ่ เก็บไว้ได้นะ บ่ต้องเอาไปนำได้ก็ได้นะ อย่างบิณฑบาตจั่งซี้ รับกิจนิมนต์ในบ้านจั่งซี้นะ หรือว่าฝนตกจั่งซี้ เป็นไข้จั่งซี้นะ แล้วแต่ผู้ที่เอามาถือติละบาด มันบ่มีข้อเดียวเนาะ เหมือนกับการประเคนอาหารจั่งซี้แหละ จั่งว่านักประพฤติปฏิบัติ เฮาจะไปสงสัยเล็กๆน้อยๆเรื่องพุทธวิสัยของพระพุทธเจ้า อย่าไปสงสัยนะ ถ้าสงสัยแล้วมันสิเป็นบ้า จั่งว่าพิจารณาเบิ่ง โอ้ ทดสอบเบิ่งมันเป็นจั่งซี้ บ้านพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาเพิ่นก็ห่มให้มันงาม ผ้าสังฆาเขา เพราะผ้าสังฆานี่มันดีอย่างหนึ่งเด้ มันเหมือนกับมันมาทับลูกอวบตรงไหล่นี่พอดีนะ เฮ็ดให้ลูกอวบตรงไหล่นี่บ่หลุดง่ายนะ เวลาไปงานนั้นงานนี่ ผ้าสังฆาขึ้น คือจั่งมันมีความมั่นใจในเจ้าของในการไปการมานั่นนะ จั่งว่าการเดินทางไปหั้นไปนี่ไกลๆ เพิ่นให้ห่มผ้าครอง นุ่งสบงครองเด้ การไปในบ้านในหยังนี่คือกัน คุมื้อก็เปลี่ยนไปหลายแล้วล่ะ เปลี่ยนไปหย่อนยานละหลวมไป ถามว่ามันดีบ่ มันก็บ่ดีแล้ว รุ่นต่อไปจักสิเป็นจั่งใดแหละ ถ้ารุ่นเฮายังรักษาบ่ได้ บ่เข้าอกเข้าใจในการรักษา บ่เข้าอกเข้าใจในการมีนะ บางเทื่อก็ไปจำสืบๆกันมาซื่อๆเด้ คือพระเจ้าพระสงฆ์เฮา เห็นบ่ อย่างเฮาถวายจังหันนี่คือกัน กัปปิยโวหาร ทำกัปปิยโวหารเพื่อออกจากอาบัติ เขาถวายสิ่งของเป็นผัก เป็นผลไม้รากไม้จังซี้นะ อย่างเขาถามกัน กัปปิยังกโรหิ แปลเป็นภาษาไทย ของนี้ควรหรือยังจังซี้นะ กัปปิยังภันเต ควรแล้วเจ้าค่ะ ผมได้ทำลายมันแล้ว พร้อมเอาช้อนเอามีดจิ้มลงในผักได้นะ ผู้บ่ได้ศึกษาก็จำมา ที่จริงการทำกัปปิยโวหารบ่หั้นมันของที่เกิดได้เด้ ของที่เกิดโดยตา โดยตาก็หมายถึงตามันเกิดนำป่องมันนั่นนะ เกิดได้โดยใบ เกิดได้โดยลำต้น เกิดได้โดยราก เกิดได้โดยเม็ดจังซี้นะ อย่างผักสะแงะจังซี้ อย่างโหระพาจังซี้ เขาตัดเขาเอามาเป็นกิ่งจังซี้ มันสามารถจะไปปักเสียบได้นะ คันถ้าเป็นบักเขืออ่อน บักถั่วฝักยาวอ่อนจังซี้ บ่จำเป็นที่ต้องกะปิ เพราะมันไปปลูกบ่ได้นะ ไผสิเอาบักถั่วฝักยาวแก่มาถวายพระเนาะ มีแต่ข้าวต้มเป็นของหวานจั่งเอามา พระบ่ศึกษาก็กะปิฮอดใบผักกาดขาวติละบาด กะปิยังกะโรหิ เพิ่นว่า โยมเพิ่นก็ปาดใบผักกาดขาวโลด กะปิยังภันเต แล้วมันจะไปปลูกได้ใบผักกาดขาว บักเขืออ่อนจังซี้ ไผจะเอาบักเขือแก่มาถวายพระเนาะ มันสิเป็นตากิน ในแดงจึ่งขึ่ง ไผสิไปกินมันเนาะ บักเขือแก่เนาะ เขาก็เอาบักเขืออ่อนมา มันสิปลูกได้บักเขืออ่อน เฮาก็รู้จัก อย่างบักพริกเขาเหลียวเบิ่งเลย แต่มีแต่บักพริกดิบพริกอ่อน เฮาก็บ่ต้องกะปิก็ได้ มันไปปลูกบ่ได้นะ โดยสรุปแล้วเพิ่นหมายถึงของที่เอาไปปลูกได้นะ แต่เฮาไปทำมันแตกหักจังซี้นะ เฮาสิเป็นอาบัตินั่นนะ พรากของเขียวนั่นนะ เฮาจึงทำกัปปิยโวหารหลีกออกจากอาบัติหมู่นั้น กัปปิยังกโรหิจังซี้ ผู้ละ การเฮาเว้าเป็นสั้นๆ พระกะปินะโยมนะ ผู้มาใหม่เลอะๆ ละๆ บ่รู้จัก เหลียวหน้าเหลียวหลัง กะปิบ่มีเด้อขะน้อย <laughs> เพิ่นว่าไปจั่งซั้นนะ <coughs> เพิ่นบอกประโยคสั้นๆ นะ กะปินะโยม เพิ่นว่าจั่งซี้นะ กะปิบ่ได้เอามาเด้อขะน้อย เพิ่นว่าไปอีกแล้วนะ ถ้าเว้าประโยคยาวก็กัปปิยโวหารนั่นนะ ใช้คำเว้าโวหารออกจากสิ่งที่เจ้าของจะเป็นอาบัตินั่นนะ อย่างบักพริกดิบจั่งซี้ บักพริกสุก พริกแห้งตำส้มจั่งซี้ เพิ่นให้ลวกซะก่อนนั่นนะ จั่งเอาตำส้มนะ หลายอย่างอยู่เด้ อาบัติเล็กๆ น้อยๆ พระสิบริสุทธิ์ได้ต้องเพิ่งญาติโยมหลายเติบอยู่เด้ อย่างภิกษุไปขุดดินเองบ่ได้จั่งซี้ เพิ่นก็มีโยมกะปิให้แหน่ เพิ่นสิใส่ไป ใส่ผู้อื่นขุดก็บ่ได้เด้ หาทางออกคือกัน เห็นบ่ เพิ่นให้ตัดง่าไม้จั่งซี้ โยมไปกะปิต้นไม้ต้นนั้นเบิ่งนี่ เฮาก็เข้าใจ ผู้บ่เข้าใจก็ตัดได้บ่หลวงพ่อ <laughs> เฮาก็เข้าใจว่าแสดงว่าเพิ่นใส่เฮาไปพิจารณากกไม้ต้น ลางเทื่อมันก็ใส่คำว่า พิจารณากกไม้ก้นนี้เบิ่ง เฮาบ่เข้าใจก็ตัดได้บ่ข้าน้อย นั่น เฮาบ่เข้าใจแล้ว มันจั่งซั้นนะ จั่งว่ามันเพิ่งพากันตั๊ว อย่างของกินของหยังม่วนหมู่นี้ล่ะ เฮาบอกสอนกันกับญาติกับโยมคือกัน บอกสอนจั่งใด บอกสอนเฮ็ดให้มันสุกนะ อย่างปลาร้าให้มันสุก อย่างเนื้อให้มันสุกกันนะ บ่แม่นว่ากินดิบกินดายเด้ พระเจ้าประสงค์มันกินบ่ได้เด้ เพิ่นบ่ให้กินของดิบมันนะ ปลาแดกมันก็เป็นของดอง มันเป็นของดิบแม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็ โอ้ บ่ธรรมดาเด้ พระพุทธเจ้า เพิ่นเป็นคนสะอาด สุขอนามัยพร้อมสรรพเสร็จเรียบร้อย ลูกพระราชาเนาะ ลูกกษัตริย์เด้ พระพุทธเจ้า บ่ได้ออกมาจากลูกชาวไร่ชาวนาคือหมู่เฮาเด้ ลูกกษัตริย์เว้ยเนาะ คิดว่าของกินสิส่ำใด มันสิพิถีพิถันส่ำใด ว่าซั่นซะ เพิ่นก็เลยบ่ให้กินดิบแล้ว ของม่วนบัดนี้ โอ้ย พระพุทธเจ้าตรัสไว้จักเท่าใดพันปีมาแล้ว ได้บ่ให้กินของดิบของดาย บาดนั้นพอมาตื่นบางไวๆ นี่ได้บ่ให้กินของดิบนี่ ย้านเป็นโรคใบไม้ในตับ อาตมาว่ามันเข้าโรงเรียนอยู่ บ่แม่นหลายเติบ อยู่ ป.3 ป.4 พุ้นบ่ หนังขายยามหาสายนำบ้านเฮาแม่นบ่ โรคใบไม้ในตับกำลังระบาด รัฐบาลกำลังรณรงค์ให้คนเลิกกินของดิบ รัฐบาลกำลังรณรงค์ให้คนเฮ็ดห้องส้วมห้องสุขา เห็นบ่ตอนนั้น หนังสือ หนังการ์ตูนโฆษณาในหัวม้วน เป็นตาย้านคือหยังนี่ตั๊ว ย่างไปเกิบบ่ใส่ พยาธิปากขอนี่เจาะเข้าไปนำตีนมัน <laughs> เฮากินแต่ของดิบแม่นบ่ กินก้อยปลา กินปลาดิบ กินก้อยกุ้ง กินกุ้งดิบ ใส่กับตำส้มจั่งซี้ กินเนื้อดิบ กินเลือดดิบ มาเฮ็ดก่อให้เกิดพยาธิ พยาธิปากขอเกาะกินลำไส้ พยาธิปากขอเกาะกินเฮ็ดให้ชนวนเกิดบีหัว เฮ็ดให้เกิดโรคตับ จั่งซั้นเป็นต้นนะ โอ้ย เป็นเด็กน้อยนี่ กินบักเกือ แม่ตำบักเกือคั้นเอาน้ำให้กิน พยาธิโตแบนออกมา โอ้ย ธรรมดาบ่ จะว่ามันตายมันม้วนก็คือตะกร้อนี่ออกมา ไปไล่ออกยาวจนไปฮอดพุ้นแล้ว ถังขยะพุ้นแล้ว คอยเอาไม้ไล่ออก ไล่ออก ผู้ใดเป็นหลายๆ เนี่ย นั่งอยู่ดีๆ คันดาก ยิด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  เอามือไปเกาหัวดากเจ้าของ ติดนิ้วมือออกมาเป็นขี้กระตือกโตแปร <laughs> ย้านหมู่เห็นบาดนี้ ยองยองยองดีดปั๊บ ฟงมาติดหน้าผากเจ้าของเลย <laughs> ว่ามันธรรมดาเด้ เพิ่นก็รณรงค์บ่ให้กินของดิบบาดรัฐบาลมา แต่ว่าพุทธเจ้าบอกไว้ก่อนนั่นเลย บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา เพิ่นห้ามแต่ภิกษุนี่ล่ะวะ เพิ่นบ่ได้ห้ามคนทั้งโลกดอก ห้ามแต่ภิกษุนี่บ่ให้กินของดิบ ขนาดเลือดเหงือกออก เลือดฟันออกนี่ สิกลืนกินก็ยังเป็นผิดอาบัติเด้ บ่ให้กลืนกินพุ่นเด้ ทำเลือดอยู่ในปากเจ้าของออก ถือว่าเป็นของดิบพุ่นเด้ แต่ว่าการขบฉันในเป็นความเป็นอยู่ของพระเจ้าพระสงฆ์นี่ ผู้ที่ให้บริสุทธิ์หมดจดเรื่องศีลเรื่องธรรมนี่ ต้องอาศัยญาติอาศัยโยมซอยนำสิกขาบทเล็กๆน้อยๆนี่นะ ให้เฮารู้จัก จังว่าเจ้าอาวาสประธานสงฆ์ก็ควรบอกควรสอนควรแนะนำด้านนี้คือกันว่าซั่นซะ ให้ญาติโยมฮู้นำ อย่าสิไปหมกเม็ดอยากกินย้อนกิเลสเจ้าของเด้ ไปบอกเขาบ่ได้แล้ว หาอยากกินเนื้อย่าง โยมซื้อมาให้ โยมเอาไว้แต่ได้ละพวกโยมก็ได้บ่รู้จักเลย หลวงพ่อเพิ่นสั่งเด้ว่าน่ะ ไปหยังล่ะ โอ้ย หลวงพ่อเพิ่นสั่งให้ซื้อเนื้อไปให้ย่างเด้ว่าล่ะ จัง <laughs> แล่นเอามาให้ บ่แม่นจังซั่นเด้ หลวงพ่อก็ต้องห้ามไว้นะ ของเขาเห็นบ่ บ้านเฮาก็ยังมีคติคิดผิดอยู่เด้ เฮ็ดบุญหาพ่อ พ่ออยากอิหยัง พ่อเพิ่นเคยกินหยัง พ่อเพิ่นมัก เพิ่นก็อยากเอาอันนั้นมา แม่นบ่ ปีหนึ่งเขาลาบเลือดมาถวาย <laughs> เขามาซักอนิจจาหาพ่อเขา ถวายมาแดงยังคืนอยู่ในหม้อน้อยๆ โอ้ คือเอาลาบเลือดมาเลยเว้ย <laughs> โอ้ย พ่อผมมักลาบเลือด ก็เลยเอาลาบเลือดมาถวาย คิดหลายจะเลยว่าพระกินแล้ว พ่อมันก็สิได้กินนำนั่นนะ เฮาก็เลย โอ้ย มันสิเป็นท่าบ่เด้อเว้ย เอาไปขั่วซะก่อนเพียงหน่อยว่าซั่นดอก เราเคยกินขั่วอยู่บ่ แต่ว่าบ่ทันตายพุ่น เฮาก็บ่เคยกินจักเทื่อ มีแต่กินลาบเลือดจังซี่พุ่น ห่วย หาขั่วมันลาวมักนำก็บ่จักแล้ว หาเราจะเปลี่ยนใหม่ ลาวเฒ่า เอาไปขั่วซะก่อนแล้วจั่งมาถวาย <laughs> หาขั่วมันหอมขึ้นกว่าเก่า แล้วเราเอาไปขั่วจั่งมาถวายใหม่เด้อ หาลาวมักอยากกินขั่วลาบเลือดว่าซั่นดอก เขาก็มาขั่ว แม่นบ่คือเราว่า แล้วก็เอาไปขั่วมา ขั่ว เอามาขั่ว ขั่วก็จะไปถวายใหม่ เห็นบ่ ความคิดมันเป็นจั่งซั้นนะ แต่ว่าพ่อเฮาแม่เฮาตายสิบ่ไปไสมาไสนั่นนะ คิดว่าสิมาถ่ากินของนำเฮาอยู่นี่ว่าซั่นนะ โอ้ เพิ่นจั่งซั้นเพิ่นสิว่า บุญกรรมตกแต่งไปบ่เนาะ นำไปในภพในชาติพู้นแหล้ว ดังเงาตามตัวเฮานั่นแหล้ว เฮาโย เฮาฟ้อน เฮาย้อน เฮารำ มันก็เป็นนำได้เงานะ เฮานั่งมันก็นั่งนำ เฮายืนมันก็ยืนนำ บาปบุญคุณโทษมวลหมู่นี้คือกันแหล้ว ตายไปนำไปในภพในชาติ ผลักดันให้เฮาไปเกิดเป็นชนิดต่างๆ ที่ละ ทำคุณงามความดี บำเพ็ญศีลก็ไปเกิดเป็นคนเป็นเทวดาว่าไปนะ ถ้าเฮ็ดผิดศีลผิดธรรมก็ไปเกิดเป็นสัตว์ ชนิดต่างๆ ก็ว่าไปนะ ในครั้งพุทธกาลมันก็ยังเคยเว้าอยู่นั่นเด้ เรื่องพ่อไปเกิดเป็นหมาจั่งซี้เป็นต้นนั่นนะ จั่งว่าเฮาสัตว์เลี้ยงเฮาแนวใดมันคุ้นมันเคย มันสนิทสนมกับเฮา อย่าไปดุไปตีไปว่ามัน มันบ่แน่นอนแหล้ว ของพ่อแม่เฮา เฮาก็รู้จักอยู่ เพิ่นก็บ่ได้รักษาศีลบริสุทธิ์อิหยังมากมาย หาเพิ่นล่วง บางภพบางจังหวะ จิตใจเพิ่นผูกปิ๊บไปหั่น คุณงามความดีบ่ทันได้ผล ไปเกิดเป็นไก่ก็อยู่บ่โดนดอก ถ้าความดีเพิ่นทำไว้หลาย แต่เพิ่นก็ผิดตกก็ไปเกิดเป็นจั่งซั้นก่อน แต่ไปเกิดเป็นแนวอื่นก็สิบ่ได้อยู่ใกล้ลูกใกล้หลาน สิไปเกิดมันไก่น้อยตอกแต๊กตอกแต๊กย่างอยู่นำเฮือน <laughs> อย่าสิไปไล่ตีมันลงจากเฮือนเด้ หาเป็นแม่เฮานะ <laughs> มันบ่แน่นอนเด้ของม่วนนี่เนาะ พู้นแหล้ว บัดเบิดจากไก่จั่งสิไปเสพแนวเจ้าของทำคุณงามความดีไว้ก็ที่ว่านะ อ้าว บอกให้ฟังไปซั่นละ